สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการ
หนังแถมเนื้อ รายการที่จะมาเล่าเรื่องหนังแล้วแถมความรู้เศรษฐศาสตร์แค่นิดเดียวเข้าเรื่องเลยละกัน
เดียว
วันนี้เราจะมาเล่าถึงหนังเรื่อง Plan Seventy Five แต่ว่าเราขอเรียกว่า Plan เจ็ดสิบห้า กันแล้วกัน คืออันนี้มันมาจากการที่ในญี่ปุ่นอะนะมันมีเรื่องจริงที่คนหนึ่งอ่ะเขาบุกเข้าไปที่สถานคนชราแล้วก็ไปฆ่าคนแก่กว่า
อืม
สิบเก้า คนเลยนะเพราะเขามองว่าคนเหล่านี้เป็นภาระ
อืม อืม
รัฐบาลต้องมาเลี้ยงดู
โหดมาก
ใช่แก
เอออุกอาจมาก
เออ
เออซึ่งถ้าย้อนกลับมาที่หนังเนี่ยในหนังเนี่ยก็จะเล่าว่าเอ่อรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยจะมีนโยบายที่ให้คนที่อายุมากกว่า เจ็ดสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยสามารถที่จะการุญยฆาตหรือว่าที่เลือกที่จะจบชีวิตตัวเองได้โดยแถมเงินให้ด้วยหนึ่งแสนเยน
อืม อ่าก็ได้หนึ่งแสนเยนเลยเนาะ
เออ เออเยอะไหม
เยอะอยู่นะเนี่ยแหม
อ่ะทีนี้ใช่ไหมก็คือแล้วเลขเจ็ดสิบห้าเนี่ยมันมายังไงสงสัยปะทำไมต้องอายุเจ็ดสิบห้าเออ
เออคือหกสิบได้ปะแก
เออหกสิบไม่ได้เพราะว่าอันนี้ไปทำการบ้านมาแล้วก็คือ
อันไหนเล่าไหนเล่า
ค่ะเราก็คาดว่าเลข เจ็ดสิบห้าเนี่ยน่าจะมาจากข้อมูลค่าใช้จ่ายต่อหัวของประชากรญี่ปุ่นที่รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของสุขภาพให้
อืม
ซึ่ง พบว่าคนที่อายุน้อยกว่า เจ็ดสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยจะจ่ายให้ราวๆเกือบ สองแสน เยนต่อคนในขณะที่คนที่อายุมากกว่า เจ็ดสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยรัฐบาลญี่ปุ่นจะจ่ายให้ หนึ่ง ล้านเยน
โอ้ก็คือต่างกันสี่ห้าเท่าตัวเลยนะเนี่ย
ต่อคน ใช่คือเยอะมาก
งั้นในหนังที่เขาให้แสนเยนอันนี้ก็คือคุ้มแล้วใช่ปะ
คุ้มคุ้มรัฐคุ้มรัฐบาล
อ่า อ่าได้ประหยัดงบประมาณไปได้ด้วยเออ
ใช่ ทีเนี้ยก็คือเราก็จะเห็นว่าเรื่องของสังคมสูงวัยเนี่ยก็คือมีหลายประเทศมากที่เผชิญนะไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นใช่ไหม
เออใช่ใช่
ใช่ซึ่งสาเหตุหลักๆเนี่ยของสังคมสูงวัยเนี่ยก็เกิดมาจากสองสาเหตุหลักด้วยกันก็คือหนึ่งก็คือคนเกิดน้อย
อืม อ่า
สองก็คือคนอายุยืนมากขึ้น อืม
เออ
อ่ะทีนี้เล่ามาถึงตรงนี้แล้วมันเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์ยังไงเออ
มันเกี่ยวอยู่แล้วแกสังคมสูงวัยกับไอ้นี่ไงปัญหาการคลังคือรู้ป่ะอย่างเงี้ยช่วงทุกวันเนี้ยนะคะสังคมสูงวัยในญี่ปุ่นอ่ะมันเป็นปัญหามากเพราะว่าญี่ปุ่นเขาต้องเอางบประมาณประมาณแบบสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี เลยนะเอาไปลงกับเกี่ยวกับพวกรายจ่ายด้านสุขภาพเกี่ยวกับคนสูงอายุอะไรแบบเนี้ย ซึ่งแล้วพอมันสังคมสูงวัยไงคนแก่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็แปลว่างบตรงเนี้ยมันก็ต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถูกไหม
อืม อืม
ทีนี้ปัญหาที่แกบอกอะบอกว่าเอ้ยคนมันเกิดน้อยลงก็แปลว่าคนเข้าตลาดแรงงานน้อยลง อันนี้คือหมายถึงว่างั้นรัฐก็จะมีรายรับน้อยลงแต่ว่ามีรายจ่ายมากขึ้นอันนี้ก็มันก็จะไม่โอเคป่ะมันไม่ balance อะรัฐเขาจะไปหาเงินจากไหนมาในเมื่อถ้าต่อไปจะมีแต่รายจ่ายรายจ่ายเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ย
อืม อืมเพราะฉะนั้นเหมือนนโยบายเนี้ยนโยบายเจ็ดสิบห้าเนี่ยแผนเจ็ดสิบห้ามันก็เลยเหมือนเป็นการลดรายจ่ายแทนเพราะว่าเพิ่มรายได้ไม่ได้ก็เลยลดรายจ่ายโดยการอ่ะเลือกให้ผู้สูงอายุเออสามารถเลือกที่จะการุญยฆาตได้นะจบชีวิตตัวเองได้อะไรอย่างนี้ไปลดรายจ่ายแทนอืม
อืม อ่า อ่า อืม เออแต่แบบพอพูดกันจริงๆนะแกถ้าสมมติมันมีนโยบายนี้ขึ้นมามันก็แบบก็ question อยู่เหมือนกันนะเว้ยว่าถ้าเราแก่แล้วว่าเราเราไม่มีคุณค่าหรอเราจะเป็นภาระให้กับรัฐบาลหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อืม อันนี้คือดราม่า
ก็นิดนึงแหละ
<laughs> ดราม่าใช่ปะ
เออ
<laughs> ใช่เออแต่ว่าอันนี้เขาก็ให้เลือกไงให้เลือกเขาก็ไม่ได้บังคับใช่แต่จริงๆอย่างในสวิตอย่างเงี้ยก็มีเรื่องของการการุณยฆาตเหมือนกันแต่ว่าอันนั้นอาจจะเป็นเรื่องของแบบเสรีภาพอะที่เราสามารถเลือกที่จะแบบใช้ชีวิตหรือมีชีวิตอยู่ต่อได้อาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องของการปัญหาเศรษฐกิจอะไรอย่างนี้อืม่สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนละกันเนาะเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเล่าหนังเรื่องอะไรแล้วก็จะแฝงความรู้เศรษฐศาสตร์เรื่องไหนโปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ
<laughs> อืม อืม อ่า อ่าใช ค่ะ
ทำงานได้แล้วเร็ว
งั้นเดี๋ยววันนี้เราขอรีบขอตัวไปทำงานก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ